สวัสดีครับพบกับเฮียตี๋นะครับ ช่องเฮียตี๋ไรเดอร์ขายกาแฟนะครับ ปัจจุบันเฮียก็ขายกาแฟอยู่ที่พหลโยธิน 69/8 นะครับ มาต้นปีคลิปนี้นะครับว่าจะปล่อยกันรัวๆเลยนะครับ ปีนี้เศรษฐกิจเป็นยังไง เศรษฐกิจมันไม่ดีมาตั้งหลายปีแล้วแหละนะครับ แล้วก็ปีที่แล้วเราก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่ามีการ lay off พนักงานเรื่อยๆ จริงๆ การ lay off พนักงานเนี่ยมันมาตั้งแต่ช่วงโควิดมานะ ฮะธนาคารช่วงนั้นน่ะพนักงานธนาคารน่ะเริ่มโดน lay off นะครับ ปกติเขาจะให้ 60เกษียณเขาก็ให้ early ตั้งแต่ 55 หรือ 50 หรือบางที่ก็แล้วแต่นะ เพราะว่าเขาก็มองว่าเขายอมจ่ายเท่านี้เราก็จบเลย lay off อย่างนี้เลยนะ ในสมัยนั้นมีประสบการณ์มาเล่าให้ฟังนะครับ ก็คืออ่านข่าวทั่วไป ปีที่แล้วนะครับพอหลังโควิดมาปุ๊บเศรษฐกิจโลกมันก็ด้วยอะไรอะไรหลายๆอย่าง คือไม่ได้เศรษฐกิจที่ประเทศไทยอย่างเดียว เศรษฐกิจโลกก็เป็นนะครับเพราะเศรษฐกิจโลกเป็นมันก็กระทบมาที่เมืองไทย อย่างเช่น ปีนี้ก็คือยอดขายรถนะครับ ตกหวบ จริงๆจะไปโทษ EV มากก็ไม่ได้ ในกลุ่ม EV เขาก็มีคนที่ซื้ออยู่แล้วถูกปะแต่ในกลุ่มรถที่เป็นพวกรถกระบะนะครับรถอะไรที่เป็นรถน้ำมันทั้งหลายเนี่ยตกหวบเลยยิ่งรถกระบะยิ่งหวบเลยเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งโรงงานนะครับ กลุ่มคนที่ซื้อรถมาใช้เนี่ย ส่วนใหญ่จะโดนยึดไปซะส่วนใหญ่ ก็เป็นกลุ่มโรงงาน พนักงานโรงงานที่มีเงินเดือนเริ่มต้นอาจจะที่ตั้งต้นเนี่ยที่12,000 บาทถูกปะแล้วมีค่า OT ล่วง OT ก็คือover อะไรวะ overtime อะไรสักอย่างเนี่ยคือตัวย่อมเป็นประมาณนี้ค่า OT เนี่ยบวกแล้วเอามา20,000กว่าบาท ก็ซื้อรถกัน พอซื้อรถกันปุ๊บพอ OT ไม่มี บางโรงงานเนี่ยปรับทำงานแค่3-4วันเองนะ ต่ออาทิตย์ก็มีนะครับบางโรงงานนี่คือปิดเลย โรงงานญี่ปุ่นเก่าๆที่สร้างกันมา 10 20 30 ปีเนี่ยก็ปิดนะครับ เพราะว่าอะไรเหมือนทางบริษัทแม่ที่ญี่ปุ่นอ่ะเขาก็ไปไม่ไหวเขาก็ปิดนะครับไอ้ส่วนหนึ่งเสร็จแล้วนี่ก็มาช่วงนี้นะครับ จะมาบอกว่าคือเรื่องของปลายปีนี้ที่มีข่าวเรื่องประกันสังคมโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยเริ่มออกจากประกันสังคม ส่วนใหญ่แล้วประกันสังคมเนี่ยที่เราไปหาเนี่ยจะเป็นโรงงานเอกชนเนาะไม่ใช่โรงพยาบาลเอกชน ซึ่งโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเขาจะมีกลุ่มลูกค้าที่เป็นเงินสดนะครับ ประกันแล้วก็ประกันสังคม พอเขาเอาประกันสังคมออกปุ๊บเนี่ย เราต้องมามองภาพว่าถ้าเขาเอาประกันสังคมออกเนี่ยนะครับ แสดงว่าพนักงานของเขาเนี่ยก็ต้องออกไปด้วย เพราะอะไร เพราะว่าเขาบอกว่าประกันสังคมเนี่ยโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเขารับทีเนี่ยคนไข้ที่เข้ามาหาเขาเนี่ย วันหนึ่งประมาณตีสัก700 ถึง 800ตีถึง700 ถึง 800เนี่ย ถ้าเอกชนปกติถ้าเราเคยไปเข้านะ อันนี้ถ้าเราเคยไปเข้าโรงพยาบาลเอกชน เราจะรู้เลยว่าโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย คนไข้ไม่ได้เยอะ เพราะว่าหนึ่งถ้าคุณจ่ายเงินสดอย่างน้อย คุณต้องกำเงินเข้าไป3,000 ถึง 5,000 บาท ไปหาหมอหนึ่งครั้ง แต่ประกันสังคมเนี่ยเราจ่ายเดือนละไม่กี่ร้อยแล้วเราก็ได้ไปเข้าเอกชน ต่อให้ยามันอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ก็เราก็ได้หาหมอ นะครับ กลุ่มตรงเนี้ย เมื่อประกันสังคมออกปุ๊บ ออกปลายปี67ถูกป่ะตอนนี้ปีใหม่แสดงว่า พนักงานก็ต้องลดลงนะครับ การทำงานของพนักงานก็ลดลง สมมติว่าเขาเคยรับ ตีสัก8 1,000แล้วงาน1,000เขาบอกว่า รับเคสประกันสังคมวันหนึ่งวันละพัน ประกันสังคมหายไปเนี่ยตีสักหายไปสัก700แล้วกัน เหลือแค่300ต่อวัน พนักงานสมมุติพนักงาน100คนเหมือนกัน พนักงานเขาอาจจะลด 70%เหลือแค่ 30%เพื่อรองรับกลุ่มลูกค้าปกติทั่วไปที่เป็นเงินสดแล้วก็ประกันเนี่ย ประกันเอกชนทั่วไปเนี่ย30คนนะเว้ยแล้วคิดดูไอ้70คนเนี่ยต้องถูกไล่ออก ถูกจิ้มออก ถูกจ้างออกนะครับทำงานมาเท่าไหร่ก็จ่ายไปเท่านั้น ปลายปีที่เราเห็นก็คือ ช่องสีช่องทีวีช่อง3อะเนาะเขาก็ประกาศแล้วว่าเขาลดพนักงาน เห็นไหมว่า กลุ่มคนพวกนี้ก็จะเข้ามาในกลุ่มคนว่างงาน แล้วก็ต้องมาหางานกับงานฟรีแลนซ์อีก เดี๋ยวในคลิปถัดไปมาคุยกัน ว่ากลุ่มคนพวกนี้เขาจะไปทำอะไรล่ะ นะครับ เดี๋ยวมาคุยกันเฮียอยากจะปรับคลิปให้มันอยู่ประมาณแค่5นาทีก็พอ นะครับ อันนี้เขามาพูดให้ฟังนะครับว่าคือกลายว่ามันมีผลมันมีเหตุและผลของมันที่สุดท้ายแล้วคนมันจะมาออกันอยู่ใน อาชีพใดอาชีพหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ